เฮ้อ มาละอะไรวะเนี่ย มาถึงก็สอนเล่นเลย driving control นะครับผม WSD ในการขับก็คือเร่งคันเร่งนะครับผมก็กด W เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็ถอยหลังหรือเบรก ใช้ปุ่ม S นั่นเอง flashlight มีไฟฉายด้วยนะครับผมมี space bar hand brake tap เพื่อ respawn respawn ด้วย แล้วก็ click on the side เอาเมาส์ไปคลิกซ้ายหรือคลิกขวาตรงนี้นะครับผมก็เพื่อเป็นการเปลี่ยนมุมมองนั่นเองนะ โอ้โห มึงลูกเล่นเยอะเกินประมาณนี้นะครับผม เฮ้ยตายลืมทักทาย เอาละครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีเข้าสู่รายการ nvnever นะครับผมอย่างเป็นทางการนะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็พี่น็อตได้มาทำการเล่นเกมที่มีชื่อว่า AM DEMO นะครับผมซึ่งมีคน ขอมานะครับผมเพิ่งจะไม่บอกชื่อเพราะเขาบอกว่าไม่ต้องบอกชื่อนะพี่อะเพราะว่าเอาจริงๆก็ได้นะครับผมแต่อยากแขวนไว้เหลือเกินแต่ก็ไม่โอเคไม่แขวนไม่แขวนก็ได้ไม่เป็นไรนะครับผมเนื่องจากที่ผมไปดูมานะครับผมก็มันเป็นเกม demo ซึ่งเกมเต็มยังไม่มานะครับผมก็เห็นมันบอก coming soon ก็อาจจะมาเร็วๆนี้ ซึ่งผมอาจจะเล่นหรือไม่นั้นก็อาจจะต้องดูก่อนนะครับผมเพราะว่ามันขึ้นแท็กคำว่า horror ซึ่งผมนั้นไม่ค่อยอยากจะเล่นเลยนะครับผมก็เป็นว่าตอนนี้เราก็ขอยินดีต้อนรับนะครับผมและถ้าคนจะสงสัยว่าพี่น็อตไปไหนมาครับพี่ไปไหนมาเอาง่ายๆธุระครับเยอะมากก็ขอโทษด้วยงั้นก็ขอโทษด้วยการเป็นเล่นเกมนี้แล้วกันนะครับผม demo ไปเลยแล้วกันนะอ่ะเขาแนะนำกันมาเยอะแล้วก็ลองเล่นกันเลยแล้วกันอ่ะเมื่อกี้เราอ่านมามันเปิดกระจกหน้ารถได้ คือปลดอันนี้ได้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เอาไว้กลางดีกว่ามันเป็นเกมผีซึ่งผมไม่แน่ใจมันเล่นยังไงนะผมแต่ดูแล้วก็น่าจะหลอนอยู่ไอคนแนะนำก็แนะนำแต่เกมดีๆไม่แนะนำเกมอื่นบ้างเหรอแบบอินดี้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้วิทยุประจำที่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโอเคเรียบร้อยฮะคุณผู้ชมพร้อมหรือยังฮะถ้าพร้อมแล้วเราก็ กดออกแม่งเลยได้ไหม <laughs> ไม่ได้โอเคมาเลยครับผมเรามาเริ่มกันดีกว่า เราขับรถกลางป่าซึ่งไม่มีเนื้อเรื่องอะไรเลยนะฮะเราขับค่อยๆขับค่อยๆขับเอ้ยประเทศเขาต้องชิดขวาปะชิดซ้ายประเทศเราเอ้ย ปะจะ What your speed with talking to screen slow down if you want to maintain control อ๋อเขาบอกว่าขับรถระวังหน่อยนะครับคือขับช้าๆนะครับผมเพื่อจะได้เลี้ยวรถนี่ slow ค่อยๆประคองเครื่องแต่เลี้ยวยากนะคือมันก็เหมือนของจริงแต่ว่าจริงๆมันต้องแบบค่อยๆเลี้ยวได้ไหมคือไม่ใช่แบบว่ากดปุ่มเลี้ยวแล้วเลี้ยวเลยนะมันกดปุ่มแล้วมันจะดีเลย์ประมาณ1วิ 1.5 วิอะแล้วมันถึงจะเลี้ยวให้อะซึ่งมันยากนะ ก็ถือว่าทำดีอะสมจริงดีเฮ้ยชอบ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  อ๋อแล้วดูข้างนี้ได้เลยเหรอเฮ้ยแล้วดูไปขับไปได้ไหมโอ้ยขับไปได้ด้วยโอ้โหตายรถชนตายห่าอย่าทำนะครับผมอย่าไปมองซ้ายมองขวาอย่างนี้นะฮะโอเคกระจกหลังนี่แหละกระจกหลังเอาไว้ดูงี้แหละดีละแล้วก็กดอันนี้space bar handbrake เฮ้ยเมื่อกี้ เหมือนเจอป่าใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ คิดว่าทางเข้า แล้วเกมนี้คือจุดประสงค์คืออะไร เราต้องขับไปเรื่อยๆเหรอ อ่ะ ก็ลองดูแล้วกัน แต่ผมจะสัญญาว่าจะไม่กรี๊ดนะ แล้วไม่รู้ด้วย และน้องมันก็แนะนำแต่เกมผี มีแนะนำเกมอินดี้บ้างไหมอ่ะ ผมก็อยากเล่นนะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ถ้าทุกคนยังชอบเสียงกรี๊ดผม ถ้ามันสามารถบรรเทาได้แล้วครับ ก็ถือว่าเป็นคำขอโทษในการมาช้านะครับผม แต่มาแน่ <laughs> กายขอโทษในการเล่นเกมผี เอ้ย slow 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 โอเค ปิดไฟดีกว่า เพราะว่าไฟหน้ารถมันก็มี มีระบบแบตหมด น้ำมันหมดไหมเนี่ย ไม่ใช่มีนะ อ๋อ นี่ปัดน้ำฝนได้ เฮ้ยเหี้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เสียงอะไร ได้ยินไหม ใครอยู่ข้างหลังเปล่า เฮ้ย เฮ้ย ผมชนอะไรเหรอ ไม่น่ามั้ง เฮ้ย มันได้ยินเสียงชนเลยนะ ดังตึกเลยอ่ะเฮ้ยเอ้ยเอ้ย jump scare ได้อยู่ ได้อยู่เสียง แต่มาแต่เสียงอ่ะ ช่วยมาแต่แบบ stop อ่ะ stop stop ก่อน ทางดีๆ ดูซ้าย มีไหม ดูขวา โอเค รถเคลียร์ เลี้ยวได้ โอเคครับผม เราต้องดูซ้ายดูขวาดีก่อนนะครับ ก่อนจะเลี้ยวนะครับผม โอเค น้องๆก็ขับรถระวังด้วยนะครับ นี่เกิดสาระ แม่งรถเร็วเกินไปว่ะ แม่งไม่ไหว อ้าว ฮัลโหลครับ ทำไม มีมะเขือเทศตรงนั้นน่ะ ไม่รู้ ไม่รู้ สงสัย สงสัยอะไรไปละแล้วกัน อันนี้ทางตันเหรอ เฮ้ย อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ขับไปใกล้ได้ไหมโอเค ไม่กัดนะ เหมือนงูเลยอ่ะ มันขยับได้ด้วยนะนั่นน่ะ แล้วก็ไปทางนี้ อ่ะ ดูทรงแล้ว ไปเถอะไป ไปซะ ไปซะ ไปให้ไกลๆ เปิดเพลงหน่อยดีกว่า
Back to the music.
Back to the music เปิดเพลงหน่อย เปิดเพลงหน่อย เราลมหน่อย ปิดไฟก่อน แล้วเลี้ยวยากมากนะเกมนี้ ไม่ได้เลี้ยวง่ายนะเนี่ย โอ้โห โห เลี้ยว ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้รถบุบ <laughs> โอ้ยรถบุบได้ เอาแสดงว่ารถพังได้ ต้องขับดีๆแล้ว โอ้ย เฮ้ย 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 ขับชนอะไรเนี่ย เอ้ย มันมีขวานะ ขวาซ้าย ซ้ายดีแล้วกัน ไป ไป เอ๊ะ เดี๋ยว วิทยุเป็นไรเนี่ย อ่ะ ขวาไปขวาบ้าง อ่ะ เฮ้ย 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 เปิดไฟฉายก่อนเลย เฮ้ย วิทยุกูเป็นไร เดี๋ยว อะไรวะ ปิด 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 ปิดเลย หลอนน่ะ อะไรวะ เอาใหญ่เลย เกิน อะไรวะเนี่ย เอาหลอนใหญ่เลย ไอ้บ้า อุ้ยเรามืดด้วยนะเนี่ย โอ้ไฟหน้ารถกูดับ เปิดไฟ พี่ครับ พี่หลบผมหน่อยได้ไหมครับ ฮัลโหล พี่ what the ไว้ตาย พี่อ้าวมีนักบินอีกแล้วอ้าวอ้าว อ้าวไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวอ้าวไอ้อ้าวอ้าวอะไรอะไรไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ย อะไร อะไรชิดขวา ลีส เฮ้ย How to survive fight back โอ้โห กูกำลังจะบอกแม่งเป็นนักบิน <laughs> มึงบินตกไปนะคุณ โอเค use new file นะครับผมไป flight back นะครับ fully charge อ๋อ สู้ผีด้วยไฟฉาย เอาตะกะไหนมาสู้เนี่ย มี checkpoint ให้ด้วย แต่ต้องไปที่ปั๊มน้ำมันสิบหายเลย <laughs> กูว่าแล้วทำไมแม่งเป็นเกมแบบนี้ โอ้ยไอ้บ้า รีบเลย หาจุดเลย หาจุด อย่าพึ่งนะ เปิด เอ้ยรถเซมากุเตะ เปิด เปิดหน่อย อุ้ย ไอ้ผีเวน โอ้เฮ้ย ปิดไฟฉายดีกว่ากูนี่อ๋อ นี่ไง นี่ มาแล้วเว้ยเอสเบกโอเค reset โอเค reset แบตเตอรี่ด้วย อ๋อ เอาละ มา ไม่กลัวหน้าไหน The Rio The Reflect Present Fight High and Repeat แล้วก็เดินหน้าต่อไป อ๋อ วิทยุจะเป็นตัวบ่งบอกนะครับผมลาเบชา มันตาปัปปาดาปัปปาโอเค ทางตันเฮ้เฮ้โอ้ โอ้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  หลมปัง ฟามเห่า เอามันไล่เด้อโอเค ซ้ายขวากูไปขวาไอ้สัตว์เอาดิ เอาดิ เอาดิกู suffer ไอบริซิ suffering เปิดไฟก่อน เฮ้ยเอาละเอาละคืนเริ่มมาคืนเริ่มมา คืนเริ่มมาคืนเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหน ไหนมาดิมาไอ้สัตว์เฮ้ยขวาขวาเฮ้ยเฟลิชา อ้าวอย่าอ้าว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  เกมใหญ่เนี่ย อ้าวอ้าวเหี้ยสู้ได้แต่กูไม่อยากสู้เลย ไม่พลังกูไม่ ไอ้เหี้ย กูเหนื่อยวิ่งเหงื่อตกไอ้สัตว์เหงื่อตก เฮ้ยโห ไอ้เหี้ยแล้วมันต้องฉีดสุดโอ้ยแบตเตอรี่ ขอบคุณมากครับเลี้ยวรถก็ยากพอแล้วมึงให้สู้ผีอีกไอ้บ้าโอ้ มันมาอีกแล้วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกไปออกไปออกไป ไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหน ไปไหน เฮ้ย ไป ไป ไปไหน มาดิ มาดิ มา เฮ้ย ไป เฮ้ย เฮ้ย เอา มึงไม่เลิก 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 เอาดิ ไหน ไหน ออกมา โอ้ ไอ้บ้า โอเค หมดแล้วใช่ไหม โอ้ โอเค หลังรถไม่มี โอ้ รถกูเปื้อนหมดแล้วว่ะ ไอ้บ้า โอ้ เมื่อกี้แม่งบินมาเลย <laughs> ไอ้สัตว์ มันซูเปอร์แมนเหรอ เปิดไฟไว้ดีกว่า อันนี้เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย ทางตัน แล้วจุดจบมันอยู่ทางไหนอะ ใครวะ เฮ้ย เอาเยี่ยว เอาเยี่ยว เฮ้ย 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 อย่า มา มาดิ มา ไอ้สัตว์
And I love the show.
สู้ดิไอ้สัตว์
Over the years. Best Christian program in the country.
เอาดิ กูค้างไว้เลย <laughs> อ่ะกูค้างไว้เลย อ่ะ
Yesterday, my daughter and I were watching TV together, and I'm sure you've seen it too.
เอาดิ เอาดิ มา ดิ เออ เฮ้ยแบต
It's in order to avoid all the talk about Judgment Day this
เก็บเก็บ เอ อ ไปขวาขวา
and rapture that.
ร้ายร้ายแน่นอน เอาขวาอีก
While we were watching, my daughter asked,
เอ อ ร้าย
when we go to heaven, will our bodies come too?
เฮ้ยมันเล่นยาก อะ
And just must admit, it gave me pause.
ไหนวะ ค่อยๆค่อยๆ
Not sure myself.
โอ้ยเดี๋ยวก่อน
Luckily, she's young and went back to playing with her toys after I told her I wasn't sure.
โอ้ย ยากจัง วะ ขับรถก็ ว่ายากแล้ว
She didn't dwell on it, but she had me thinking all night.
นี่กู ต้องมาสู้ผีอีก
I want to get my daughter the right
AM อะไรวะเนี่ย เออ ค่อยๆไป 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 กูชาร์จรอ เอ้ย รถปั๊มน้ำมันอยู่ ไหน
I believe the answer is 1 Corinthians.
ช่วยด้วย ปั๊มน้ำมันฮัลโหล
Flesh and not inherit the kingdom of God,
ปั๊มน้ำมันขา
perishable,
ช่วยด้วยค่ะ โอ้ย
our earthly bodies
โอ้ย โอ้ย ชนต้นไม้ใช่ไหมไว้วัดเลย ทางก็แคบอ้าว
they wear out, get sick, and they age.
มา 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 ค่อยๆค่อยๆฟังไว้ ฟังไว้
That's the created to last forever.
มันจะไม่กล้า มันไม่ กล้ามา มันไม่กล้ามา
So when the time comes, it's our
มันไม่กล้ามา กูชาร์จรอแล้วนะ แบตจะหมดแล้วนะ กูจะตายแล้วนะ โอเค ไม่มานะ ไม่มานะ โอเค อย่ามานะ เฮ้ย อ๋อ ตกใจทางคิดว่าทางตัน นี่อะไรอะเฮ้ย เฮ้ย ปั๊มน้ำมัน อ้อ Checkpoint Checkpoint ฮ่า สะอาดเหมือนเก่า ว้ามาอีกเลย มา มึงก็ต่อรอบสองได้เลย มา ปิดไฟฉายก่อน เรา standby ชาร์จไปมันก็กินไฟอะเราต้อง save แบตไปฮะ โอเค ถ้าผีตัวเดียวเงี้ยสู้ได้ แต่มันสู้ยาก เฮ้ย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 ผี ผีหลอก ฮะ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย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 มันไม่ได้มีตัวเดียวอะ เฮ้ย I change you you love me and I love you I want to want you อะไรกูชนแม่งเลย ฮะ กลัวที่ไหนกับ กูกลัวรถ เฮ้ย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  เฮ้ย อยู่ไหนอะ ผีอะ ไอสัตว์ตกใจหมด โอเคปัด ออก ปัดออกเร็วเร็วเร็วๆข้างหลังทำไงอะ ข้างหลังมองไม่เห็นอีกเอ้ย ปัด ปัดโอเคแบตรถกูจะหมดแล้วไปต่อรีบออกจากป่าไม่ได้มีตัวเดียวครับไม่ได้มีตัวเดียวครับมันไม่ได้มีตัวเดียวครับเล่นไม่จบเลยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเร็ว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  <coughs> รีบออกรีบออกหาปั๊มหาปั๊มให้ไวที่สุดหาปั๊มหาปั๊มหาปั๊มขับรถเร็วๆเป็นไงเอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงขึ้นรถกูมาทำไม พอมีแห่แห่แสดงว่ามีติดรถมา สัตว์เอ้ยกูไม่ได้ชวนขึ้นรถนะเนี่ยออกไป ป่าอะไรวะเนี่ยป่าช้าเหรอพี่ขา กลัวแล้วค่ะอย่านะคะ ทางตรงเยอะๆค่ะเลี้ยวค่ะเรียบร้อยค่ะรถกูเสียหลักเดี๋ยวก่อน ไป เอ้ยแบตจะหมดแล้วอะแบตจะหมดแล้วค่ะเฮ้ยปั๊ม ปั๊มปั๊ม ปั๊ม เฮ้ย โอ๊ย เฮ้อ นี่ demo จริงเหรอเนี่ยมันไม่จบอีกเหรอเนี่ย พี่ในร้านสะดวกซื้อ ช่วยผมหน่อยดิพี่ผมโดนผี ผีอะไรไม่รู้มีผีนั่งรถด้วยอ่ะกูไม่ชอบเลยเอ้ยรถ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วมาทำไม มาทำไมมาทำไม มา อีกเปล่าอีกเปล่า เปล่าเอาดิเอาดิเอาดิกูไม่กวงนะบอกก่อนนะ ต่อเวลากวงติงได้นะ เฮีย แม่งอยู่ในป่าด้วยแล้วข้างหลังก็มองไม่เห็น เฮ้ยเบรก ถอยหลังมองไม่เห็นหลังด้วยเลี้ยวขวา ไปฟาร์ม แล้วมึงก็ตั้งใจขับแท้เนาะพระเอก เร็วเข้าชาร์จไว้ชาร์จไว้ เข้าป่าอีกแกเข้าป่าอีกแกตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆอย่าหยุดอย่าหยุด เฮ้ย ว่าต้องหยุดแล้วแหละอ๋อนี่ทางนี้อะไรวะเฮ้ยแบต ขอบคุณมากสำหรับแบตครับมันใช่ทางขับรถจริงเหรอเนี่ย อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย มึงมาได้ยังไง ไอ้บ้าไม่ให้ไม่ให้กูไม่ให้ขึ้นรถเด็ดขาด สาบานว่าทางขับรถ เออ อ่ะ โลเฮโอ้เยโอ้แต่แดดีแด แต่แต่ดีแด โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ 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 มีเพลงก็จูช่วยนะแต่ เฮ้ย อันนี้ เอาตกใจคิดว่าคำพูดแม่งเปลี่ยน อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะมันเอาแล้ว มันเอาแล้วเฮ้ยเฮีย โอ้ย jump scare กูเหรอมา มา มา มาดิ เฮ้ยมาสิแม่มึงเออเออ ยังไม่หมดฉีดหน้าแม่งเลย เดี๋ยวยังไม่หมด เฮ้ยเออ พอยัง เออ วู้ โอเค ไปต่อได้แบตจะหมดแล้วใครหัวเราะวะ มึงเหรอ โอเคอย่านะ ต้องฟังเสียงวิทยุดีๆวิทยุช่วยมากเลย
Producing out.
อะไรอะไปทางนี้เหรอ
With a pull of his cheeks, he can show his big toothy grin.
I love you ไม่รู้แล้วแต่กูไม่ love me ทำไมทางมันคดเคี้ยวเหลือเกินเฮ้ย
Him spew, too.
แบตเตอรี่ฮ่าฮ่า
And with a simple turn of the crank, you can unhinge his jaw.
มาดิ เฮ้ยเฮ้ย ขวาขวาขวา
Control. Slide open the panel in his chest and type in the number 3 to activate when Alpha Phone is in.
ส่องให้ดีส่องให้ทั่ว ไม่เคยเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังเลย ตรงไป ตรงไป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 เฮ้ยเรามาได้ไกลอยู่นะเรามาได้ไกลอยู่นะ แต่กูเฮ้ยเฮีย
Comics.
สนิทมากมั้ง แต่กระจกหลังเราดำแล้วอะมันทำไงได้มั่งอะ ปัดก็ไม่ได้ไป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 เร็ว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 อย่าบินมานะบินมาต่อยนะอ้าฮ่ากูจะแหกโค้งก่อน โอ้ย ปั๊มน้ำมันต้องเล่นอีกนานเท่าไหร่วะเนี่ยเฮ้ยไปขวาเอ้ยซ้ายซ้ายซ้าย โอ้สลับซ้ายขวาหน้าหลังแล้วอย่าบินมาเด้อ ไปซ้ายไปซ้ายอย่าไปขวาขวาดูเหมือนจะเป็นทางตันตามถนนดีกว่าผมไม่ไปไหนนั้น ไม่ไปไหน เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะใช่ไหมใช่ไหม อย่านะมันก็มีความรำคาญอยู่นะวิทยุอะเอ้ยทำไมเหมือนโหลดผี กูตรงเลยแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครหายใจมึงอะไรของมึงอะไรของมึง แม่ไม่เฮ่เฮ่อฉีดแม่งเลยไอ้บ้ามึงขึ้นรถกูได้ไง ใครเชิญมึงมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาวะเฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยมากูจอดรถซัดกับมึงเลยมา มา มา ยังไง ยังไง เฮ้ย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 คณะฉีด ไปยัง เออไปกูก็ปัดน้ำฝนรอ เฮ้ยมันทำไอ้นี่ได้ อ๋อล้างนี่ได้ไอ้เหี้ยเสียแบตฟรีเลยทางซ้ายใช้ได้โอเค เราจอดสู้มันได้อะโอเค มา สู้ได้แต่แบตกูจะหมดแล้วอย่าหมดนะมาไกลแล้วกูมาไกลแล้วขอแบตหน่อยเฮ้ Happy birthday to you Happy birthday to you อะไรไม่รู้ เสียงเพลงมึงก็เปลี่ยนเกิน รถเร็วเฮ้ยมาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วมา ยังไง เอาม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 า มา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  มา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  เฮ้ยมา เอายังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ กูต่อกับมึงได้ทั้งวัน โอเค ไปแล้วไปแล้วจบเถอะจบได้แล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่เอาแล้วอ่ะ ไม่เอากูไม่เล่นด้วยเกมเต็ม <laughs> บอกตรงนี้เลยไม่เล่นไม่ไหว suffer สัตว์เลย ทุกคน ช่วยผมด้วยจบยังอ่ะจบได้แล้วเอ้ยเลี้ยวรถก็ยากสู้ผีก็โอ้โหเยอะเกมเต็มมันต้องมีอะไรมากกว่านี้มันมีปุ่มที่เปิดยังปิดไม่ให้เปิดอยู่เนี่ย แสดงว่าไม่ต้องมีแบบตัวไหนต้องปิดเสียงมันเอาอีกแล้ว เฮ้ย เอาวะเอาเว้ย เฮ้ยเอาอะไร อะไร เอาอีกไหม กินอีกไหม ซ้ายขวา ไม่มีแล้วนะ โอเค โอเค รอบนี้ตาเดียวรอบนี้ตาเดียว ปั๊มอ่ะ
Tomorrow, we've got an even bigger believe it and tons of surprises.
ขอปั๊มหน่อยครับ ปั๊มหน่อยครับ พอกูใกล้แล้วครับ
God bless you all,
ใกล้จบเหรอ
and remember, we'll always be right here with you on the road.
ใกล้ ตาย อะไรอะ End of the road เฮ้ย
This has been Pastor Todd Ross.
ใช่เปล่า เฮ้ย ตึงตึงตึงเอ้ยเอ้ยเอ้ยเย้ Thanks for playing นะครับผมเล่นในโหมด normal ใน30อ้าว อ้าว อ้าว อ้าวเอามีต่อว่ะ ไม่อะไรอะสัตว์ป่าเหรอ โอเคไม่มีอะไรแล้วกัน อะไรวะเนี่ย ยังก็ ยังไม่จบเหรอเนี่ย โอ้โห เฮ้ยปั๊มน้ำมัน มาโอเค จบได้แล้วมั้ง กูก็ กลัวอยู่นะเฮ้ย อีกตัวงั้นเหรอ คือ ตัวแรกผมเจอผีนักบิน แล้วพี่จะเป็นผีอะไร ผี อะไร สวัสดีครับพี่ ชนแม่งเลย เอ้ยเอาชนได้เฉย เฮ้ย งา มา ชน ชนเอ้ยอีกคนเหรอ ชนแม่งเลย เจออีกแล้วเนี่ย ยังไปได้อีกอะ เฮ้ย เดี๋ยว แคบก็แคบ คือบอกหน่อยได้ไหมว่ามันคืออะไร แล้วกูก็ขับ ขับเร็วครับเร็ว จบ รอบนี้ด่านเปลี่ยนเฉยเลย ก็คงไม่มีอะไรแล้ววัดตกใจ <laughs> มึงใครเนี่ย เอาละครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมทำ3อย่างได้เลยนี่คือไลค์แชร์แล้วก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแต่สำหรับใครที่ชอบผมแบบมากๆนะผมอยากสนับสนุนผมนะครับผมกด Subscribe ใต้ล่างได้เลยครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางเราด้วยนะครับผมแล้วก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่พี่น็อตนะครับผมได้มา ช้ามากๆเลยนะครับเพราะว่าพี่น็อตตอนนี้ติดธุระเยอะเลยนะครับผมมันทำให้แบบว่าผมจัดสรรเวลามาไลฟ์หรือว่ามาอัดคลิปเนี่ยยากมากนะครับผมแต่ผมก็จะพยายามต้องใช้คำว่าพยายามนะผมพยายามที่จะกลับมาทำให้ได้ผมยังไม่ได้ทิ้งช่องนะแต่ผมก็จะกลับมาให้ได้ส่วนใครที่ยังรอหรือยังอยากดูอยู่อะไรเงี้ยผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมส่วนใครที่แบบว่าเอ้ยไม่ติดตามแล้วเราก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่ได้ห้ามใครนะครับผมก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับผม Enjoy ครับ